อนเข้าสู่หัวเข่า หนึ่งโน้มมือไปทั้งปลายตีน หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่หัวเข่าสอง กดลงให้ตัวเองสบายหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่บังคับเลือดและความร้อนร้อยเท้าเด็กจากสี่ สี่กลางหนึ่งนิ้วมือหนึ่งกลางสี่โบกสี่กลางหนึ่งตบหนึ่งกลางสี่ยกขาขึ้นปั๊บเลื่อนโตจะเอาขาใส่เครื่องก็ได้บ่ใส่ก็ได้เรื่องของลูกท้องแขนกรีดจากสี่ถึงกบนอก ท้องแขนกรีดจากสี่ถึงกบนอกสี่ถึงกบนอกหนึ่งหนูช้าหนูก็จะเสียเวลาหนูเองมือดันส้นเท้าดีๆ มือดันส้นเท้าดีๆจะไม่เมื่อยตัวเอง สี่ถึงกบนอกสอง สี่ถึงกบนอกสาม แล้วก็ไป ด้านในแตะด้านใน สี่ผ่านสิคินีและสุขุมังหนึ่ง สี่ผ่านสิคินีและสุขุมังสอง สี่ผ่านสิคินีและสุขุมังสามแล้วก็ร้อยเท้าเดโอ้ยกดก้อนกดบังคับเลือดและความร้อนขึ้นสู่อุ้งเชิงกลางมือดันส้นเท้าดีๆมือดันส้นเท้าแขนตึง หนึ่งสองสามสี่ห้าบังคับเลือดและความร้อนขึ้นสู่อุ้งเชิงกลางหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าบังคับเลือดและความร้อนขึ้นสู่อุ้งเชิงกลางสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าบังคับเลือดและความร้อนขึ้นสู่อุ้งเชิงกลางร้อยเท้าเด็กจากหนึ่งหนึ่งกลางสี่ สี่กลางหนึ่ง หนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่งจบ ยองเจ้าของหนึ่งสองสาม
ก็เจ้าของดิ
อ้าวบัดนี้ขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นขั้นตอนของใช้หัวเข่า ถ้าเป็นนวดไทยมันจะเป็นหัวเข่านิ่งถ้าเป็นนวดใส่ไทออยจะเป็นหัวเข่าเคลื่อนไหว วิธีทำ วิธีทำ กดร้อยคืนเอามือด้านหนึ่งจับสะโพก อีกมือหนึ่งยังจับอยู่ที่ส้นเท้า กดร้อยคืนดีๆ ไม่เบี้ยวตัว ไม่เบี้ยวตัวหันโตเข้าตรงๆ หันโตเข้าตรงๆหันตัวเข้าตรงๆ เดี๋ยวเบิ้งมูถ้าขึ้นว่าออก หันตัวเข้าตรงๆ กดร้อยขึ้นดีๆ จำไปได้ลูกเด้อ ก้อยขึ้นบน ตีออกมันเสียง่ายก็จะว่าตีออกเสียง่ายบ่อ้าว เอาหัวเข่าวางใส่ที่สี่ กรีดขึ้นไปด้านบน หัวเข่าเจ้าของน่ะด้านบน มือจับส้นเท้าอยู่กรีดขึ้นไป ตั้งตีนขึ้นดีๆสี่ถึงหนึ่งพร้อมกันคนสวยหัวเข่าด้านก้อย คนสวย สี่ถึงหนึ่งหนึ่ง
สี่ถึงหนึ่งหนึ่ง
จะเก่งบ่เก่งบ่ดีอยู่กับคนสอนอย่าดักเด้อลูกเด้อถ้าดักเจ็บมาก อย่าดักอย่าหัวเขาดักเด็ดขาดเจ็บมากเขาจะว่าเจ็บมากบ่ไป สี่ถึงหนึ่งสองอย่าใส่ตรงสันตะแคงกดเด้อลูกเด้อใช้ตรงปลายหัวเข่า เบาพร้อมกัน
สี่ถึงหนึ่งสาม
ปลายตีนตั้งดีๆถ้าปลายตีนบ่ตั้งมันเฮ็ดบ่ได้ลูก เออ ปลายตีนเหยียบพื้นให้ดีๆ แล้วก็เลื่อนขาหมูไปดีๆเลื่อนขาหมูไปดีๆบ่แม่นว่าต้องให้บอกทุกอย่างลูกเราต้องใช้ดุลพินิจ ต้องใส่ดุลพินิจให้หลายที่สุด